สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง อ่าแซมสันขวัญเมืองนะครับตอนนี้ก็ มาเยี่ยมหรือมาเล่นนะครับอยู่บ้านลุงนะครับบ้านของอ่าพลายทองเงินนะครับหรือว่าลูกพี่เก่าของบัวบานนะครับ
อืมบ้าน อืมบ้านพายทองเงินนะคะแต่ว่า
ไม่มีใครอยู่ครับวันนี้ไม่มีใครอยู่เดี๋ยวเราไปขโมยเอาช้างเขาไปขี่สักสองเชือกตรงนี้ไหมครับ
ไม่มีใครอยู่เลยเงียบสงบ เออ กล้าไหมล่ะ
เดี๋ยวจัดการนะครับไม่กลัวครับเพราะว่าผมเคยดูแลมาแต่ก่อน
เอาไป
ทั้งดูทั้งเลครับ
ทั้งดูทั้งเลย
เดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะเอาช้างของเขาไปได้หรือเปล่านะครับ
เราไปดูก่อน
นี่ภารกิจขโมยช้างนะครับ
กล้าขโมยเขาหรือเปล่านะคะ
เนี่ยนะ รถครับไม่ไม่ได้กลัว
มากลัวจะไปส้ม
อ่ะ เดี๋ยวประการแรกนะครับก็ต้องอ่า
ฮะ การแรกที่จะขโมย
ขโมยต้องเอาอาหารให้กินก่อนนะครับ
ต้องทำ ต้องอะไรนะต้องต้องทำความคุ้นเคย เหมือนกับอะไรนะถ้าสมมติหมาเนาะบางคนจะเข้าไปบ้านเขาก็ต้อง มีอาหารล่อก่อนใช่ไหม
เราจะล่อก่อนนะครับ
อ่าแล้วส่งเสียงอ่าสั่งว่า ของเงินของเรา จะส่งเสียงให้หรือเปล่า
โอ้ งานนี้สวยมากนะฮะ
ใช่อนาคตพี่ขวัญจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะนี่
ก็
ก็หวังว่าอยากให้งานพี่ขวัญเป็นแบบนี้นะคะ
ครับทุกรอครับ ครับก่อน ครับกลาง ครับก่อนแล้ว
มิด
เอ
โอ้ยนึกว่าจะไม่มีเสียง
อ คุณเคยกันแล้วนะครับ
เอาไหมสิเอาไหมสิ
ครับก่อนครับก่อน ครับก่อนครับก่อนที่สวย
สวยสวย
เออ
โอ้แต่ว่าสายตารู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะ
อ่ะแต่เราต้องหามีดหาตะโขก่อนนะฮะ โอ้ ไม้ชนิดสวยมะม่วงทำไมไม้ยาว
ฮะมีไม้สวยมะม่วงด้วย เพราะว่า
วันนี้
ช้างงานะคะจะจะบอกให้ช้างงาวัยรุ่นขนาดนี้เนาะ อาวุธที่มีติดบ้าน
ก็น่าจะเป็น
ก็ต้องมีนะคะต้องมีนะคะเพื่อความปลอดภัย
ไม้ไม้สอยมะม่วงครับ ไม้สอยมะม่วง
ไม้สอยมะม่วงคือต้องมีนะคะ
มีทุกบ้านนะครับ
มีทุกบ้าน
โอ้วันนี้เปลี่ยนใจดีกว่าครับวันนี้
ช้างงา เอาไม่ไม่ขโมยเอาว่าจะขโมยมีคนมาเห็นอ่อนใช่ไหม
ครับก็เลยเปลี่ยนใจก่อนครับเคยทำท่ามาโยนอาหารให้ช้างก่อน
โอ้
แล้วก็เพิ่นว่าแต่งตัวมาไม่ไม่ถูกกับงานนะครับ
ทำไมอ่ะเอานี่แหละชุดควานช้างเนาะ
โอ้อันนี้เวลาขึ้นช้างจะกะกะขาจะดึงครับ
โอ้จะตึง
จะตึงจะตึง
จะดึง
เออ
ขาจะตึง
โอ้มาว่าจะมาดูช้าง ไม่ได้มาทำอะไรหรอก
อืม แล้วอีกพลายหนึ่งอยู่ไหนพ่อน้อง
ไปออมสิน
อุ้มบุญกับ พ่อนาโน
ออมสินเหมือนกัน
เออออมสิน ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ น่าจะอยู่ด้านหลังนู้นหรือเปล่า
ว่าจะขโมยก็มีคนมาก่อนนะครับเลย
มีคนมาก่อนเลยไม่
เสียงานมาเลยครับเสียงานมาเลย
เลยไม่กล้าขโมยใช่ไหม
ไม่กล้าขโมยแล้วเพราะเพราะว่ามีหลักฐานแล้วอืม
กำลังคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหม มีคนมาเจอพอดีพอดีว่านี่คุณลุงมา นี่มี สาวสาวมาด้วยนี่น้องพลอยนะคะ มาจาก วังทะลุบลุง วันนี้มาจากวังทะลุนะคะ เพราะว่าน้องพลอยนี่เป็นช้างตกงานนะคะก็อาศัยไป อ่าไล่ผลไม้ที่วังทะลุนะคะ
งานนี้ออกเป็นปลายป๋องนะครับงานตัวนี้ เหมือนปลายป๋องเลยแหละครับตัวต่อไป
ไหน
เนี่ย
โอ้อนาคตเหมือนพายป๋อง ดูคล้ายๆกันแล้วเนาะ
เริ่มคล้ายกันมากแล้ว
คุณคุณคิดว่าขวัญของเรา จะออกแบบนี้ไหม
อ๋อไม่ได้ขนาดนี้แล้วครับ
<laughs> ก็อยากให้เป็นแบบนี้อยู่เนาะ แต่ว่างาของเรารู้สึกว่าจะขึ้นข้างหนึ่งแล้ว แต่อันนี้คือชนกันไปเรื่อยๆเลย
นี่ก็ว่าถูกแล้วครับถูกแล้ว
อืม
นี่ไม่ใช่กับเม็ดเท่าไหร่แล้วนี่เม็ด เจ็ดสิบเม็ดแปดสิบละมั้งนี่
โอ้เออประมาณนั้นแหละ ยาวพอสมควรนะนี่
โอ้ไม่หมดหมดหมดเวลาแล้วครับ
ฮะหมดเวลา
หมดเวลาขโมยช้างแล้ว
ขโมยไม่ได้
ขโมยไม่ได้ครับโอ้ผิดหวังมากครับวันนี้
ผิดหวังมากเพราะว่ามีคนมาก่อนไม่นานเลยใช่ไหมลุงนี่
ไม่น่าเลย
น่ามาเร็วเลย
กำลังจะเตรียมของไปขโมยช้างเขา
<laughs> กำลังจะหาอาวุธ
กำลังจะจับหา ไม้เสือม่วงครับ แต่ไม่ทันเสียแล้ว
โอ้ น้องพลอยนี่รู้สึกจะอ้วนขึ้น ท้องหรือเปล่าลุง
เออ
คิดว่า
ไปทองหรอก
คิดว่าไม่ท้องทำไม
แต่ใหญ่ก็แซดได้ที่เราดูพวกกับพี่วะ
ฮะ
ว่าเตะเสียได้ที่เราดูเรา
หรอ
น้ำเมือกน้ำเมือกออกบอกว่าไม่ติด
ไม่ติดเหรอโอ้นี่คือผสมพันธุ์มาแล้วนะคะหลายรอบแล้วเนาะ
อืม
ล่าสุดผสมกับสีโดสิริมงคลใช่ไหม
ครับ แต่ว่าเจ้าของบอกว่าไม่ติดนะฮะ
เจ้าของบอกว่าไม่ติดนมก็ ไม่ตั้งเต้าใช่ไหม
ขอไก่สักตัวนะครับไก่ ไก่ ไก่ตัวใดล่ะ เอาไปไหน เอาตัวที่มันมันมันนะครับ
ตัวที่มันมัน
ในบ้านล่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเอา
โอ้ถ้าถ้าเป็นช้าง
เอาเอาไปที่เขาได้อยู่ เอาแม่ที่เข้าเออ
ถ้าเป็นช้างสาวนี่ถ้าทับมาหลายเดือนนะคะนมจะตั้งเต้าแล้วนะคะแต่อันนี้คือ นมยังปกติธรรมดาก็แสดงว่า
นี่นี่ที่เขาไหน เมียที่เขาด้วย
น่าจะไม่ติดนะคะ
อ่าเราได้ไก่แล้วนะครับไม่ได้ช้างแต่ได้ไก่
อะไร ไม่ใช่ช้างแต่ได้ไก่อ๋อ
เอา เมนูวันพรุ่งนี้นะครับ
เออพอดีเลยใช่ไหม
อืม
ตัวใหญ่ไหม
นั่นนะครับนั่น
โอ้
เพิ่นให้ตัวมันมัน
อืม
เนี่ย
คือคืออยู่
ไม่ได้ช้างนะครับผิดพลาด
<laughs> ช้างไม่ได้เผอิญควานก็มาพอดีเลยนะ
พอดีครับไม่มีอะไรเหมาะเจาะกับเราคือวันไม่วันนี้เราออกมาเลิกไม่ดีนะครับ
<laughs> เออไม่ดี
อืม
ว่าจะเอาไปซ่อนก่อนควานจะมาใช่ไหม
อืม
ไหม คุยซะกล้าจับช้างเขาไหม
อ่า ฮะ ยังไงเดี๋ยวเรามาโอ้ อันนี้ทำไมได้อะไรเยอะแยะเลยนี่
อ้าทำไมเขาได้ของอะไรเยอะแยะเลย
โอ้โอ้ สงสัยเขาจะโอ้ไปเต็มรถเลยนะครับนี่
ฟาดข้างในด้วย
โอ้
เขาจะเอาข้าวสารอะไรนี่หรือข้าวสารใช่ไหม
ครับ
เขาจะไปไหน
เราจะไปไหนนี่หลิว
เราไปคนทางเยเงา
จะ โอ
เงี้ยเงา
้
บัตรทะม่วงบอก
คือรถนี่คือเตรียมการที่จะไป
ของฝากเขาไปแต่บ้าน
ไปพัทยานะคะ
ไปขนช้างที่ตกงานนะครับ
เออ เพราะว่าช้างที่ตกงานคือว่าจ้างรถคุณลุง อ่า
กำลังเดือดร้อนนะครับช่วงนี้กลับบ้านหมดแล้ว
ไปขนช้างกลับบ้านแล้วก็ใครที่อยู่แถวพัทยาก็ ฝากข้าวฝากข้าวไปให้ญาติพี่น้อง
ใช่ครับมีมีทั้งข้าวเปลือกมีทั้งข้าวสาร
มีทั้งข้าวเปลือกข้าวสาร
ข้าวเปลือกจะไปให้นก เนาะ
ไก่
เอาให้ไก่เหรอ ส่วนข้าวสารจะไปให้คนนะครับ
นู่นข้างบนก็มีนะข้างบน
โอ้เยอะแยะตาเป๊ะเลย
เพราะว่าช้างที่อยู่พัทยาคือมี ยังมีเยอะอยู่นะคะยังมีเยอะอยู่ ก็น่าจะทยอยกันกลับแล้ว แล้วเห็นบอกว่าวันที่อะไร ที่สามหรือที่สี่บอกไปรับ
สามสี่
ไปรับใครนะเจ้า
สาม
ปู่หำ
ปู่หำ
อืมปู่หำ
ไอ
ลูกชายปู่ตุ้ย
ลูกชายปู่ตุ๋ย
เออกับ
เจ้าของนาโน
อืม
ใช่ไหม
น่าจะไปรับน้องอะไรนะ อ่าน้องเพิ่มพูนกลับบ้านนะคะ ก็คันนี้นะคะเห็นเขาว่า
คันนี้วิ่งทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ติดต่อมาแล้วใช่ไหม อืมเห็นบอกว่าติดต่อคันนี้นะคะไปรับ
แต่ว่าของเราเนี่ยไม่รับงานนะครับ
<laughs> ทำไม
ของเราไม่รับงานครับ เราไว้สำหรับแห่งานนะครับไม่รับงาน
อันนี้คือ เตรียมเตรียมเสบียงเพื่อที่จะขึ้นไปพัทยานะเพื่อที่จะไปขนช้างจากพัทยา กลับมาสู่บ้านเกิดนะคะ ก็หลายๆเชือกก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วนะคะเพราะว่าสถานการณ์น่าจะไม่คลี่คลาย ไม่คลี่คลาย ง่ายนะคะยังหนักอยู่
นี่มาตัดหญ้าบ่อย
ช้างก็เริ่มตกงาน ยาวนานแล้ว ดูค่ะ อ่าญาติทางนี้ก็เนี่ยค่ะขนข้าวสารไปให้นะคะเพราะว่า ยังไงก็ยังมีข้าวกิน
ถึงจะตกงานแล้วยังมีข้าวกินใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อเออ <laughs> ถึงจะตกงานก็ยังมีข้าวกินนะคะนี่ ส่งไปให้ญาติพี่น้องที่อยู่ฝั่งนู้น ได้กินเป็นปีนะคะ
หืม
แล้วใครที่คือสู้ไม่ได้เหนื่อยแล้วบางเชือกก็นี่ค่ะติดต่อรถ ขนกลับบ้านอ่ายังไงก็มาตั้งหลักอยู่บ้านก่อนนะคะหลายๆเชือกก็มากันเยอะแล้ว แล้วยังเหลือเยอะอีกนะคะบางเชือกที่ยังไม่มาคิดว่าสถานการณ์ จะแบบคลี่คลายเร็วนะคะก็คิดว่าจะอยู่แต่ที่ไหนได้ก็ยิ่งหนักขึ้นนะคะก็ ตัดสินใจกลับ ก็เยอะนะคะ อืมแล้วก็น่าจะไปสองคันค่ะเห็นคุณลุงบอกว่านี่ คันของคุณลุงแล้วก็อีกคันหนึ่งก็นู่นค่ะฝั่งนู้นคันของ พลายป๋องพลายเอกสิทธิ์นะคะ ขึ้นไปสองคันนะคะ แล้วก็วันที่สามที่สี่ก็จะขนนู่นค่ะปูหำ อ่า ที่เจ้าของน้องนาโนนะคะกลับมาอีก น่าจะมาอยู่ซุ้มใหญ่นะคะซุ้มใหญ่น่าจะคลึกคลื้น เพราะว่าจะมีช้างมาเพิ่มมีช้างเด็กมาเพิ่มด้วย
แต่เงินเดือนเล่นไม่ได้เอาหรอไหม
นะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์โอ้เอาละ เราเริ่มไป รวนแล้วนะคะรวนละพิธีกรของเรา ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ